คือโชคดีสำหรับคนสมัยเนี้ยที่สามารถจะดูพระเป็นเองละได้ดูพระเป็นได้ง่าย
ทีนี้ อืมนะครับทีนี้วิธีการดูก็คือว่า
ของปลอมไม่มี
พระแท้เนี่ย คือพระที่ไม่ได้ผ่านการเผาก็แล้วกันพระที่ไม่ได้ผ่านการเผาเนี่ยจะมีลักษณะความเนียนความมันตามธรรมชาติ
อืม ได้
ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอพอผมมาพลิกด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าพระเนี่ยมีความ มีความวาวมีความมันนะ ลักษณะแบบเนี้ยถ้าเป็นพระที่เป็นพระดินเผาอ่ะจะเกิดอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าเวลาไปเผาเนี่ย ไอ้ความเนื้อละเอียดเนื้อเนียนพวกเนี้ยมันจะหายไปเพราะว่าเวลาที่ ดินโดนความร้อนเนี่ย จุดเดือดของน้ำเนี่ยก็คือร้อยองศาใช่ไหมพอพอ ถึงร้อยองศาเนี่ยโมเลกุลของน้ำที่อยู่ในเนื้อดินเนี่ยก็จะต้องแหกผิวออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้
อืม
เป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆมีความพุนตัว ซึ่งทำให้พระเนี่ยจะเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้ไม่ได้ ครับหมายถึงว่าพระที่เผานะ อันนี้แหละก็เลยทำให้เราแยกได้ว่าอันไหนเผาอันไหนไม่ได้เผา